ดูข้อมูลทำไม Oh my god นานทีได้กลับมาไลฟ์ที่ YouTube คิดถึง คิดถึงจังเลย อืม YouTube YouTube คิดถึงกันไหม ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไม่มีใครเข้ามาทักทายเลย นี่นะคะ โชว์วิว สวยมาก หวังว่าไม่มีใครสาดน้ำลงมา ครั้งล่า ครั้งล่าสุด มานั่ง มานั่งคุยโทรศัพท์ตรงนี้ อืม ใครไม่รู้จังร้าย ใจร้าย สาดน้ำลงมา ก็ไม่ได้คุยเสียงดังสักหน่อย แต่สาดน้ำลงเปียกเลย ใครเข้ามาดูทักทายกันหน่อยนะ ไม่ได้ไลฟ์สดที่ อืม เขาเรียกว่าอะไร อืม YouTube ตั้งนาน นี่นะคะ เข้ามาช่วยทักทายหน่อยนะ พาชม พาชม my area นี่นะคะ ก็สระน้ำ ด้านนู้นก็จะเป็นฝั่งรัฐบาล เอาไปละ ทำไมไปเร็วจังเลย Oh my god จะมีใครเข้ามาดูไหมเนี่ย นี่นะคะ วิวสวยมาก ว้าว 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 Lovely Gosh อืม โอ้ น้ำหนาวมากเลย ใครเข้ามาดูทักทายกันหน่อยนะคะ นี่นะคะจะแพนให้ดูวิว วิว สวยไหม ทักทายได้นะคะ น้ำนี่คือหนาวมากเลย อากาศที่กรุงเทพหนาวมาก เอาไปละ โอ้ สภาพหน้า ทำไมมันอย่างเงี้ย ทำไมกระพริบอย่างเงี้ย โอ้ ยืนดีกว่า แสงไม่สวย เอา ไม่มีใครเข้ามาดูเลย ดีจังเลย นี่ค่ะ ตอนนี้แจ๊ก็ อยู่ที่คอนโดนะคะ คอนโดสวยมาก วิวก็สวย สวยสุดๆ ถ้าอีกสองนาทีไม่มีใครดูก็ไปแล้วนะ ไม่มาเซฮายกันเลย โอเค โอเค หิวข้าวมากเลย ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่ม เกือบสองทุ่ม หิวข้าวละ กินข้าวเยอะมาก นี่นะคะ วิวข้างนอก สวยไหม สวยเนาะ เป็นวิวที่สวยมากเลย ไม่รู้จะพูดอะไร วันนี้โดนผู้ชายด่า แม่งโคตร ทุเรศเลย บอกว่ากรอกผิด มันก็ยังหน้ามึน กรอกอยู่นั่นแหละ ก็บอกแล้วว่ากรอกผิด กรอกผิดให้กรอกใหม่ มันไม่ฟัง ไม่ฟังแล้วมาด่าเราด้วย แม่ด่าจนแบบ ร้องไห้เลย เบื่อมากแม่ง <sighs> เลิกกันก็ดี ความดีมันก็มี ความเลวมันก็เยอะ ถามว่าอยากคบไหมก็ไม่อยากคบหรอก แม่ ด่า ทุเรศมาก ด่าเราโง่อย่างนั้นโง่อย่างนี้ มึงฉลาดนักเหรอ มึงฉลาดแล้วทำไมไม่อ่าน ด่าอยู่ได้ก็ไม่รู้ไง ประสาทแดก วันนี้ไม่มาอะไรอะไรนะ มาไล่ด่ามัน โดนด่าซะจนแบบนั่งร้องไห้ ไม่มีใครด่าแบบทุเรศขนาดนี้ กวนส้นตีนมาก ด่าอยู่ได้ ด่าอยู่ได้ แล้วมันจะด่าทำไม มันโง่ นั่งด่าอยู่ได้ ไม่ชอบเลย ไม่รู้จะทำไมก็ต้อง ออกมาไลฟ์สด มานั่งระบาย โดนผู้ชายด่ามา อ่า ไม่รู้จะพูดยังไง มีคนเข้ามาดู แต่ไม่ชอบ เดี๋ยวนะคะก็จะให้ดูวิวสวยๆ ใครเคยเป็นมั่งเวลาแบบเราไปเดทกับผู้ชาย แล้วเขาไม่ให้สถานะ บางคนก็ เนาะไปเดท ครึ่งปี หกเดือน สถานะไม่ให้ บางคนไปเดทแค่วันเดียว ให้สถานะแล้วใครเป็นมั่ง คืออันนี้พูดถึงฝ่ายฝอนะคะ มันก็แปลกๆอ่ะ คือ อยู่ด้วยกันทุกวันหกเดือน แต่ผู้ชายไม่ให้สถานะ แต่ ผู้ชายอีกคนหนึ่ง คือแบบ อยู่ด้วยกันไม่ถึงอาทิตย์ เออแต่ให้สถานะแล้วให้เป็นแฟนแล้วแต่ ก็สองคนนี้ก็คือแบบเลวทั้งคู่ อเมริกาทั้งคู่อเมริกานี่ ใจร้ายมาก ถ้าใคร จะไปเดทกับอเมริกาคือต้อง ระวังให้ดีไอ้พวกเนี้ย คือเป็นพวกที่ปากหวานก้นเปรี้ยว แล้วนิสัยแบบ ไม่ดี เดทมาแล้วกับผู้ชาย หลายคนหลายประเทศหลายประเภทหลายประเทศ คือแต่ละคน ไม่อยากจะพูด ทุเรศมาก ไม่มีใครดูไม่มีอะไรเลย ฮัลโหลฮัลโหลไปก่อนนะ บ๊ายบาย